สวัสดีค่ะน้องปิ๊ก
สวัสดีค่ะ แม่ DiDi DiDi DiDo
วันนี้เรามีโอกาสมาได้พูดคุยกับน้องปิ๊กนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าพรุ่งนี้แล้วเราจะเริ่มทำการแสดงวันแรกของรำไทยค่ะ
ใช่ค่ะ โชว์ใหม่ค่ะ เตรียมพบได้เลยค่ะ
เป็นการดูแลการรำครั้งนี้เป็นการดูแลของน้องปิ๊กนะคะ
ใช่ค่ะ ควบคุมการแสดงค่ะออกแบบท่ารำแล้วก็
ควบคุมการแสดงของน้องปิ๊กนะคะ
pattern LED ต่างๆค่ะ
ไม่ว่าจะบนพงเป็นเพลง
ใช่ค่ะเพลงตัดเพลงใช่ค่ะ
น้องปิ๊กก็คือหาเพลงเองใช่ไหม
ตัดเพลงท่ารำประดิษฐ์ท่ารำแล้วก็ LED
แล้วก็ LED
ใช่
หลังจากที่จบรำทั้งหมดก็คือจะเหมือนเดิมใช่ไหมก็คือมีรำสี่ภาคเนาะ
ใช่ค่ะสี่ภาคแต่เป็นสี่ภาคที่เป็นนาฏศิลป์มากขึ้น
เออ
สวยงามมากขึ้น
เออ
มีการแปล pattern มากขึ้น ก็คือทุกอย่างจะดูกลมกล่อมมากขึ้นค่ะ
เออ
ด้วยเพลงที่สวยขึ้น pattern ชุดอะไรต่างๆ
เออ อือฮึ
LED ต่างๆ คือดูสมบูรณ์แบบมากขึ้นกว่าตอนแรก
ก็คือชุดตัดใหม่หมดเลย
ใช่ค่ะทั้งเซตค่ะตัดใหม่หมดเลย
และหลังจากรำสี่ภาคเสร็จปุ๊บต่อด้วยโปงลางเป็นการเพิ่มความสนุกสนาน
ใช่ค่ะเป็นแบบใหม่ใช่เพราะว่าอยากเพิ่มความสนุกสนานให้กับคุณผู้ชม แล้วก็แขกจอยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ได้ชมวัฒนธรรมอีสานเพื่อความม่วนจอย
อีสาน เมื่อความม่วนจอย ถ้าใครอยากชมนะคะ การแสดงใหม่นี้นะคะก็คือเริ่มพรุ่งนี้เนาะเป็นวันแรก
ใช่ค่ะลงพรุ่งนี้วันแรกค่ะ วันที่25ค่ะ
ในการแสดงครั้งนี้น้องปิ๊กคือมีความหนักใจอะไรไหมคะ
อุ๊ยก่อนอื่นเลยหนูหนักใจ เพราะว่าด้วยเรา
มันยากมาก
หนึ่งเลยด้วยเราอยู่ในฐานะนักแสดงด้วยกันแต่หนูได้รับมอบหมายหน้าที่ตรงนี้เพราะว่าหนูอ่ะไปจบนาฏศิลป์มาใช่ไหมแล้วทีนี้
อ่าฮะ เออ เออ
พอเราได้รับมอบหมายตรงนี้ปุ๊บเราจะรู้สึกว่าเรากดดันแล้วเพราะว่าอยู่ในตำแหน่งนักแสดงเหมือนกันแต่ต้องมาสอนคนอื่น
อ่าฮะ เออ
แล้วก็อีกอย่างคือพื้นฐานของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันไม่ใช่ว่าอ่อนหรือว่าเก่งกว่า
ใช่
แต่คือว่าคนเรียนนาฏศิลป์เขาก็จะมีพื้นฐาน คนที่ไม่ได้เรียนก็คือไม่มีพื้นฐาน
อ่าฮะถูก
เพราะฉะนั้นแล้วเราจะไม่ว่าใครอ่อนหรือว่าใครเก่ง
อ่าฮะ
นี่แหละค่ะเป็นการปรับพื้นฐานไปด้วยกันก็เลยคือว่ายากมาก
อืม
แต่สำหรับหนูหนูมองว่าสัปดาห์แรกที่หนูสอนเลยนะ หนูรู้สึกว่าเด็กโดมทำได้ดีค่ะดีกว่าที่คิดไว้
เออ เออ
ไม่ใช่ว่าสอนหนึ่งสัปดาห์ปุ๊บสวยเลย แต่พัฒนาการมันเห็นว่าความจำดี
อ่า เออ
ฝึกฝนได้
เออ
คือรำดีขึ้นก็เลยรู้สึกว่าเออก็ไปในทิศทางที่ดี
เออ เป็นในทิศทางที่ดี
ใช่ค่ะ แล้วก็หนักใจหลาย ๆ อย่างแม้กระทั่งตอนเลือกตัวเอกตัวภาคตัวอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออเข้าใจ
คือแคร์ความรู้สึกทุกคนว่าเราอยู่ในตำแหน่งนักแสดงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องแบบว่ามันก็ต้องมีคนเดียวเนาะที่จะต้องแบบเป็นตัวเอกตัวนำอ่าอ่าอ่า
มันก็ต้องมี ใช่ค่ะมันก็จะมีคนแพ้คนชนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีการออดิชั่นกันเกิดขึ้นก็
อ่าใช่เราก็จะคือ
จริงๆก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนแหละ คือจะพยายามบอกว่าตรงนี้ไม่ดีนะ
เออ
ตรงนี้ดีนะ ตรงนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้นะ
อืม
จะดีกว่าอะไรเงี้ย ก็จะพยายามแนะนำให้ทุกคนคือ ไปวัดกันเองหน้างานแต่ก็คือไม่ได้แบบว่าเสิร์ฟใครหรือว่าเชียร์ใครว่าเป็นเพราะเราเป็นนะเราเป็นครูเรามี
เออ อ่าอ่าอ่า ก็คือวัดกันตรงหน้างานเลยมีการออดิชั่นเป็นเรื่องเป็นราวเนาะ
ใช่ วัดกันหน้างาน ใช่ค่ะ
เออ
ก็หนักหนักใจค่ะแล้วหนักใจตรงนี้
แต่ว่าก็คือผ่านพ้นมาได้ด้วยดีเนาะ
ใช่ตอนนี้รู้สึกโล่งใจมาก
โล่งใจแล้วใช่ไหม
โล่งใจมาก
เออรู้เลยว่าเพราะว่าหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสมากขึ้น
2 เดือนแล้วหนูเครียดหนูเครียดหนูอยากให้มันออกมาดีด้วย
อุ้ยเราซ้อมไปทั้งหมด2 เดือนเลยเหรอน้องปิ๊ก
ใช่ค่ะเกือบ2 เดือนเลย
นานเนาะ
ใช่
เออ
ซ้อมตั้งแต่เดือนที่แล้วตอนช่วงวันอะไรนะวัน
เออ
วัดแขกอ่ะ
อ่าฮะอ๋อเอาตั้งแต่วัดแขกมาเลยเนาะ
ใช่
เออ
นั่นแหละซ้อมมาแล้วหนูรู้สึกว่ามันกดดันมันเครียดคืออยากให้ผลงานมันมาดีแล้วเราก็ไม่รู้ว่าด้วย feel กระเทยด้วยเนาะเราไปพูดเยอะเราไปนู่นเนี่ยจะ touch ใจเขาจะไป touch ความรู้สึกเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็เลยมีความกังวลในใจเราอะมาก แต่เราอยากให้ผลงานงานก็คืองานเราอยากให้งานออกมาแบบดีแบบเป๊ะแบบ perfect
ใช่
อยากให้มันไปด้วยกันให้มันมีชื่อเสียงให้มันแบบว่าเออคนอยากมาดู
เออ
ให้มันพัฒนาค่ะ ก็เลย
ถูกต้อง
ยอมรับความกดดันตรงนี้ไว้ แล้วก็จะพาพัฒนา แล้วก็มันผ่านก็ผ่านไปได้จริง
จากการที่น้องปิ๊กอะเป็นแบบว่าจบนาฏศิลป์มาเนาะ
ๆ ค่ะ
รวมดูองค์รวมทั้งหมดเนี่ย ทุกคนคือทำได้
ทำได้ดี ถ้าในหนู
ทำได้ดีใช่ไหม
คิดว่าทำได้ดี
เออ
ทำได้ดีสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐาน แล้วก็ซ้อมแค่วันละ 20 นาที 20 นาทีนี้บางวันก็ไม่ได้ซ้อม ใน 2 เดือนแล้วนับเวลารวมๆกันจริง
ใช่
ๆ แล้วอ่ะไม่ถึง 5 วันเต็ม
เออเออใช่
ไม่ถึง 5ถึง6ไม่ถึง
อาทิตย์หนึ่งไม่ถึง 5 วันเนาะ
ใช่ไม่ถึง 7 วันเต็ม
ถือว่าทุกคนก็คือเต็มที่เก่ง
ใช่ หนูก็เลยหนูประเมินแต่ตรงนี้ หนูไม่คิดว่าอุ้ยวันนี้ซ้อมหลายวันแล้วหลายวันแล้ว
เออ
แต่วันหนึ่งเราซ้อมแค่ 20 นาที
เออใช่แป๊บๆแล้วก็พอว่าเดี๋ยวแขกจะเข้ามา
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วใช้คนเยอะมากทั้งโรงอ่ะ
เยอะมาก ใช่แล้วต้องหนูก็ต้องเอาให้อยู่ pattern ให้สะอาด
เออ
ดูให้สวย ดูให้ฉ่ำที่สุด ดูไม่ให้โล่ง ดูไม่ให้คนนี้ตาย ดูไม่ให้คนนั้นตาย ดูให้
เลิศ
สมบูรณ์แบบที่สุด
มาก แล้วว่าโดดเด็ดสุดคือโปงลางคือเพิ่มความสนุกสนานเข้าไปอีกเนาะ
รอชมแมดี้นะคะแมดี้อยู่ในโปงลางม่วนจอยมาก คาดหวังมาก
เออ
คาดหวังกับแกงนี้มาก
โอเคอยากจะให้น้องปิ๊กนะคะ แนะนำเพื่อนๆ FC มาดูโชว์
ค่ะก็
เออ
สำหรับผลงานชิ้นนี้นะคะ ก็อยากฝาก
เป็นความตั้งใจของน้องปิ๊ก
เป็นความตั้งใจมากก็อยากฝากให้ทุกคนมาชมนะคะ
มากๆ
แล้วก็ติชมกันได้อาจจะไม่ได้ถูกใจ100%แต่หนูคิดว่ามันพัฒนามากกว่าแต่ก่อนมาก ๆแล้ว
โอเค
แล้วก็ในอนาคตก็อาจจะพัฒนาต่อไป
ขอบคุณมากค่ะน้องปิ๊กค่ะ จุบุจุบุ